ช่วงสิ้นปีเป็นช่วงของการจัดอันดับนะคะ อย่างทาง droidsans เองก็มีการจัดอันดับไปหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัล Best Award หรือว่าสุดยอดสมาร์ทโฟนในด้านต่างๆ รวมถึง Google เองก็มีการจัดอันดับเรื่องของแอปพลิเคชันยอดฮิตแล้วก็ใช้งานได้ดี แต่เชื่อนะคะว่าหลายๆคนคงยังไม่เคยได้อ่านการจัดอันดับนี้ นั่นก็คือการจัดอันดับ Bad Design Award ประจำปี สองพันสิบห้า หรือการจัดสมาร์ทโฟนแล้วก็อุปกรณ์ accessory ที่มีดีไซน์ยอดแย่ประจำปีที่ผ่านมา ส่วนจะมีรุ่นไหนอย่างไรบ้าง มาลองดูหน้าตาของ Bad Design Award กันเลยค่ะสำหรับรางวัลแรกนะคะ ขอมอบให้แก่ค่าย Apple ค่ะ เชื่อหรือเปล่าคะว่าเมื่อช่วงปีที่ผ่านมา มีการเปิดตัวเคสออกมาค่ะ ซึ่งเจ้าเคสตัวนี้ก็คือ iPhone Smart Battery Case จริงๆ แล้วหน้าที่ของมันเนี่ยก็ดูดีนะคะ เป็นผู้ช่วยเติมแบตให้กับมือถือเวลาที่แบตจะหมด เราใส่เคสตัวนี้เข้าไปก็สามารถยืดอายุแบตได้เลย ไม่ต้องต่อสายพ่วง power bank หรือว่าไปยืนเสียบปลั๊กอะไรให้วุ่นวาย อะไรก็ดียกเว้นที่ดีไซน์เนี่ยแหละค่ะที่มันไม่ดี ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมดีไซน์ออกมามันดูขาดขาดเกินเกินยังไงก็ไม่รู้ว่าดูไม่เป็น Apple เอาซะเลย ซึ่งงานนี้นะคะสาวกหลายๆคนเนี่ยก็ถึงกับผงะไม่กล้าซื้อไปใช้ ก็เลยขอให้ยกเจ้าตัวนี้เป็นหนึ่งใน Bad Design ค่ะ แต่นอกจากการมีเคสสมาร์ทโฟนที่เป็น Bad Design แล้วเนี่ยยังมีอีก สอง สิ่งที่ขึ้นแท่น Bad Design ประจำปี สองพันสิบห้า จากค่าย Apple ด้วยนะคะ นั่นก็คือ Apple Pencil แล้วก็รวมถึง Magic Mouse จะเถียงใช่ไหมคะว่ามันดูดีมีชาติตระกูลใช้งานได้ง่าย อันนั้นเราไม่เถียงแล้วค่ะ แต่ที่เราจะบอกก็คือตอนที่ชาร์จเนี่ยมันดูไม่ดีเอาซะเลย ก็ถือว่าเป็นอีก Bad Design จากทางค่าย Apple นะคะ ส่วนอีกหนึ่งรางวัล Bad Design Award ประจำปี สองพันสิบห้า นะคะ ขอยกให้กับ Samsung Galaxy Note ห้า ค่ะ หลายๆคนก็อาจจะเถียงอีกนะคะว่า Note ห้า ดีไซน์มาดีเป็น Unibody ด้านหลังเป็นกระจกดูเงางาม แบบนี้จะให้ Bad Design ได้ยังไง คือ Bad Design ไม่ได้อยู่ที่ดีไซน์ของตัวเครื่อง แต่อยู่ที่ดีไซน์การใช้งานตอนเสียบปากกา S Pen นี่แหละ หลายๆคนก็คงเคยพลาดกันมาแล้วนะคะ อย่าง <laughs> ไอแอนของเราก็พลาดมาเช่นกัน เสียบปากกาผิดด้าน ปากกาติดไม่สามารถเอาออกมาได้ซะอย่างนั้นพอคิดว่าปากกาติดเป็นเรื่องง่ายๆ เอาออกมาด้วยตัวเองได้ แงะออกมาก็ทำให้เซ็นเซอร์ที่ detect ตัวปากกา S Pen เจ๊งซะอีก แต่ก็ยังดีนะคะที่ล็อตหลังๆ Samsung เขาก็ทำเป็นสติกเกอร์มาแปะเอาไว้หน้าเครื่องแล้วว่า เสียบปากกากลับด้านแบบนี้ไม่ดี อย่าทำนะจ๊ะ รางวัล Bad Design อันดับ สาม ของเราค่ะ เป็นสมาร์ทโฟนน้องใหม่จากค่าย Obi กับสมาร์ทโฟนที่มีชื่อว่า Obi World Phone เอส เอฟ วัน ค่ะ เป็นมือถือที่ชื่อยาวมากจริงๆ โดยเจ้ามือถือของค่ายนี้หลายๆคนเชื่อมั่นในความสามารถแล้วก็ประสิทธิภาพรวมถึงหน้าตานะคะ เพราะว่าได้ ซี อี โอ คนก่อนของ Apple เข้ามาร่วมคุมทัพ นอกจากนี้ตอนประกาศสเปคออกมาเนี่ย สเปคดีราคาโดน แต่พอเปิดตัวหน้าตาออกมาเท่านั้นแหละค่ะ พังงะกันเป็นแถว คือปกติเนี่ยเวลาสมาร์ทโฟนหลาย ๆ รุ่นเปิดตัวมาหลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ยนี่ก๊อปโซนี่นี่ก๊อป iPhone นั่นก๊อปโนเกีย แต่ไม่ค่ะ Obi เป็นรุ่นที่รวบรวมเอาสมาร์ทโฟนหลาย ๆ รุ่นมาไว้ในเครื่องเดียวกันได้อย่างลงตัวมากจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่เหมือนกับ iPhone กรอบที่เหมือนกับโนเกียแต่ถ้าดูไปดูมารวม ๆ แล้วเนี่ย มันเหมือนเอา iPhone วางอยู่บน power bank ยังไงก็ไม่รู้นะคะ เรื่องของความดีไซน์ก็เลยอาจจะทำให้หลาย ๆ คนผิดหวังกันไป เลยทำให้ติดอันดับของ Bad Design Award ในปี สองพันสิบห้า ค่ะ ส่วน device ตัวต่อมาที่ขึ้นแท่น Bad Design ในปีที่แล้วนะคะ ก็มาจากค่าย ASUS อย่าง ZenPad เจ็ด นั่นเองค่ะ หลาย ๆ คนก็เริ่มสงสัยอีกแล้ว ZenPad เจ็ด เนี่ยทำมารูปร่างหน้าตาก็ดูดี เคสฝาหลังก็เปลี่ยนได้หลากหลายทำไมยังได้ Bad Design อันนี้เป็นเรื่องของการใช้งานมากกว่านะคะ คือฝาหลังเนี่ยจริงอยู่ว่าเปลี่ยนเป็นลำโพง surround ก็ได้ เป็นแบตเพิ่มก็ได้ ซึ่งการใช้งานก็ตอบโจทย์ได้ดี ปัญหามันอยู่แค่อย่างเดียวเลยค่ะ เวลาจะเปลี่ยนฝาหลังทีไรเนี่ย แงะกันจนเลือดสาดทุกที ไม่รู้คุณพี่จะล็อกมาแน่นหนาอะไรขนาดนั้นเป็นหีบสมบัติหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แกะออกมาหลายๆคนก็เสียเลือดเสียเนื้อกันไป นึกว่าไปรบเพื่อชาติ งานนี้ก็เลยขอมอบรางวัล Bad Design ในการแกะฝาหลังให้ไปแล้วกันค่ะ ปิดท้ายการจัดอันดับรางวัล Bad Design Award ของปี สองพันสิบห้า ขอยกให้กับทางค่าย Samsung อีกแล้วค่ะ แต่ว่างานนี้ไม่ใช่สมาร์ทโฟนค่ะ เป็นเรื่องของเคสอย่าง Clear View Cover บน เอส หก Edge คือเชื่อว่าหลาย ๆ คนได้ เอส หก Edge มาก็รู้สึกว่าอุ๊ยเครื่องมันบอบบางนะทะนุถนอม เราก็ต้องหาเคสอะไรสวย ๆ มาใส่ พอเห็นเจ้า Clear View ตัวนี้ซื้อมาใส่ปุ๊บ เท่านั้นแหละค่ะได้เรื่องปั๊บ เพราะเป็นเคสที่นอกจากจะไม่สามารถปกป้องตัวเองจากรอยขีดข่วนต่างๆ ได้แล้ว ยังไม่สามารถปกป้องเครื่องจากรอยขีดข่วนได้อีกด้วยนะคะ หลายๆ คนเนี่ยใช้ไปปรากฏว่าหน้าจอเป็นรอยซะอย่างนั้น เหตุผลก็คือว่าเวลามีเศษฝุ่นตกเข้าไปก็จะทำให้เศษฝุ่นนั้นไปโดนกับที่ฝาปิด ฝาปิดก็จะช่วย scratch เศษฝุ่นนั้นทำให้หน้าจอเกิดเป็นรอยขึ้นมานั่นเอง เพราะฉะนั้นงานนี้ก็เลยขอยกให้เป็น Bad Design Item อีกหนึ่งตัวค่ะ นี่แหละค่ะก็คือ ห้า Bad Design Award ของเราประจำปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมา ใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมาคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะคะ ส่วนถ้าเกิดอยากเพิ่มชื่อตัวไหนเข้าไปแล้วก็ลองมาทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลย